อุ้ย เฮ้ย โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม uke-uke ในเกม Minecraft Pixelmon อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้ครับ Pixelmon ของผมนั้นนะฮะจะมีการเพิ่มเติมหลายๆอย่างเลยนะครับก่อนอื่นเราขอตีนี่แป๊บนึง <laughs> เฮ็ดบัตรไปทีนะฮะคือผมจะมาทำการทำคราฟโปเกบอลแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าผมเนี่ย ไอ้นี่ไปนานนะครับผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะต้องมาคราฟมันสักทีนะครับผมสำหรับ โต๊ะ craft นะครับโต๊ะ craft ไอเนี่ยบอลอะนี่มันทำอย่างนี้ครับมันรู้สึกว่ามันจะทำ ยังไงวะ ยังไงวะ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันทำยังไงวะหรือว่าเราต้องหา iron อีกเดี๋ยวแป๊บนึงแต่ว่าผมมาทำไอ้นี่เป็นแล้วนะครับไอ้เนี่ยเห็นไหมทำอันนี้เป็นแล้วนะครับไม่ยากนะแต่ว่าเราต้องไปฟาร์ม iron เพิ่มนะ มันจะมีแท่นตีนี่ไง Anvil นะครับเนี่ยอ้าวแล้วทำไมเมื่อกี้เราทำไม่ได้วะจริงๆมันก็ทำอย่างนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปก็ craft เป็นค้อนนะฮะซึ่งเราก็จะใช้แบบนี้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วอย่างอื่นเนี่ยเราต้องเผาฉะนั้นเราต้องไปขุดถ่านแล้วก็ขุด iron เพิ่มเติมแบบมหาศาลบานตะไทยเลยนะครับผมโอเคตรงนี้เราก็วางไอ้นี้ไปก่อนนะฮะ เรียบร้อยเราก็เก็บค้อนไว้ในนี้ฟึบอันนี้ก็คือเอามาเผาเล่นได้นะครับ สีที่ควรเผาคือสีขาวนะครับสีขาวแล้วก็สีดำสีเหลืองนี้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีสีดำนะเราเผาสีเหลืองไปก่อนแล้วกันโอเคแล้วก็ไปขุดเอา iron นะครับแล้วก็เดี๋ยวออกตามล่าหาบอลสีดำนะเพราะว่าเราจะทำเป็นโปเกบอลนะส่วนเป็น Ultra Ball ส่วนบอลสีเหลืองอะไรอย่างนี้เรามีอยู่แล้วนะครับสีเหลืองสีแดงอะไรอย่างนี้มันก็เพียงพอแก่การไอ้นี่แล้วฮะการทำนะ เนี่ยสีเหลืองเพียบเลยเอามาวางก่อน โอเคให้มันเจริญงอกงามพอให้มันมีเยอะๆนะครับเราจะได้แบบว่าสามารถ ไอ้นี่ได้นะครับ craft ได้เยอะๆเลยตรงนี้มันยังไม่ค่อยงอกนะแต่ส่วนมากเป็นสีแดงอะทุกคนสีแดงเพียบเลยแต่ได้สีเหลืองกับสีดำเยอะๆนะครับแล้วก็สีขาวด้วยนะฮะเอาสีขาวมาวางอีกตรงนี้มีสีขาวงอกอยู่ มาสีขาวมาวางฮะ เยอะไปแล้วครับตัวนี้วางไม่ได้แล้ว แถวๆนี้บอลก็ยังไม่งอกนะ นี่เอาสีขาวมาคือบอลมันค่อนข้างงอกช้าครับไม่รู้ทำไม อาจจะต้อง เล่นนานๆเนี่ยครับคือผมเล่นแป๊บเดียวแล้วผมก็ออกไงมันก็เลยไม่ค่อยเจริญงอกงาม แต่ถ้าผมฟาร์มเวลไปเรื่อยๆมันอาจจะงอกก็ได้นะฮะ โอเคปะ เดี๋ยวเราไปลงเหมืองหากันดีกว่านะครับผมแล้วก็ค่อยขึ้นมาหาโปเกบอลดำวันนี้เราอาจจะไม่ได้ฟาร์มเลเวลสักเท่าไหร่นะฮะ จักรยานผมจอดไปตรงนั้นโอเค ไม่เป็นไรฮะเอาไปด้วยแล้วกันมา ของกินเพียบพร้อมนะครับผมโอเคลุยได้ครับที่ขุดพร้อม เอา iron ไปเก็บก่อนเผื่อตายนะฮะ iron จะได้ไม่อยู่ติดตัว เอา iron เก็บครับ แล้วก็ จริงๆเราต้องการกิ่งไม้ด้วยนะ เพราะตรงนี้มี iron อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ครับเตาเผาเพิ่มเลยแล้วกันเนาะ เตาเผานี่น่าจะต้องใช้เยอะครับ ปึ๊บ เอาหลายๆอันเลย แล้วก็วางไว้เลยเนาะ แล้วก็เผา iron ไป เอาถ่านมาหนึ่งก้อน ฟึบ แล้วก็ยังไงต่อดีนะ อ๋อ ไปหาไม้นะครับผม ตอนนี้เราโอ้ตัวนี้โอเคแล้ว หินเราไปด้วยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็ได้ใช้นะ โอเคไปหาไม้ เอาไม้เพิ่ม ตัดไม้ โอ้ ตรงนี้ที่เราตัดทิ้งไว้ มาครับผม โอเค เราเอาไม้ไปแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับผม 36 ไม่ได้มากไม่ได้น้อยเกินไป ทอชเราก็มีแล้ว โอเค เราไปลุยเลยดีกว่านะครับผม ลงถ้ำกันดีกว่า ว่าแต่ถ้ำที่แล้วที่ผมลงไว้มันหายไปไหนวะ คือมันอยู่ตรงไหน ลืมนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วตีตัวนี้ก็ลงไปแล้วกันนะครับ เวล39 มาซะหน่อยดี ไพโรบอลไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับ ยังไงก็ตายครับผม เรียบร้อยครับไปแล้ว ตีได้ตีสมใจ บาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถ้ำนี้หรือเปล่านะ อาจจะใช่ ตรงนี้มีถ่านพอดีเลยครับ เราต้องใช้ถ่านนะครับ แล้วก็ iron นะครับผม แล้วค่อยไปหาบอลสีดำ ซึ่งมันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ ไอเบคอนสีดำอ่ะ ต้องหาให้เจอให้ได้ เพราะมันต้องใช้ครับ ถ้าพวกนี้ทิ้งไป มันทิ้งตรงนี้ยังไงมันก็หล่นอยู่นี้อยู่ดีเนาะ ทิ้งตรงนี้ละกัน ของกีกะขวางหูขวางตาทิ้งไป นะ ตัวนี้มีถ่านอยู่ช่างมันไปขุดตรงอื่นแล้วแล้วกัน โอ้ ตัวนี้มีถ่านอยู่ใกล้ๆเราขุดให้หมดเลยครับ ถ่านที่ใช้แบบมหาศาลบานตะไทยแน่นอน 1,000,000% นะครับ จริงๆเดี๋ยวไว้ถ้าเจอ slime เนี่ย แต่ไม่รู้ว่า อ๋อ เราต้องไปตี monster เราก็ drop slime ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะทำเป็นเครื่องปั๊มอัตโนมัติแล้วกันเนาะ มันจะได้ง่ายนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งตีเองนะ มันเสียเวลาเนาะ โอเค แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีนะ slime ball หรือว่ามีแล้ว อาจจะมีแล้วก็ได้ ผมอาจจะตีได้มาบ้างแล้วแต่ผมทิ้งไป อะไรอย่างนี้ โอเคมา ลงไปข้างล่างกันดีกว่านะ จำได้ว่าตอนนั้นเราลงมาแค่แถวๆนี้เองเนาะ ยังต้องลงไปอีก อันนี้อยู่ F19 จริงๆเราหาเพชรเป็นในตัวเลยก็ได้ครับ ขุดลงไปเรื่อยๆ เราจะไป Y12 นะครับ ลงอีกหน่อยแล้วกัน โอเค แถวนี้นะครับ เหมาะแก่การขุดไปเรื่อยๆนะครับ เราจะขุดแบบว่าแนวตรงแล้วกันเนาะ เพื่อเจออะไร อุ๊ยตาย pickaxe หมด เอ้ย pickaxe พังไปครับ <laughs> ลองอุ๊ยตาย เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้ตีสักนิดสักหน่อยก็ยังดี มาเวล20มา อย่างน้อยเขาก็มาให้ตีอะนะ ตีสักหน่อยละกัน จะได้ไม่เสียน้ำใจ ถึงจะบอกว่าไม่อยากได้แต่มันก็จะ drop ให้อยู่ดีสินะ ครับอันนี้ก่อน stick ครับ stick หมดมาแล้วก็ครับ เนี่ย pickaxe หินอะไรครับเนี่ยมาว่ายน้ำเล่นอะไรกันตรงนี้จ้าโอ้โหเพียบเลย มันเกิดเยอะมากแล้วทำไมมันเกิดแต่แมงป่องนี่วะมันไม่เกิดตัวอื่นบ้างวะ อันนี้สงสัยยังไม่มีทีท่าว่าจะเจออะไรเลยนะครับเสียงลาวงลาวาก็ไม่ได้ยินนะเจอ iron แล้วในที่สุดเราก็เจอของที่เราต้องการนะฮะ นิดหน่อยก็ยังดีนะแต่ว่ามันใช้เยอะมากเลยนะ iron 3อันเนี่ยได้ พื้นแค่ไม่กี่อันเองนะครับผม หินเราก็ต้องเก็บไว้นะไว้ทำปุ่มแต่ว่ามันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะเนาะ เฮ้ย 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 อยู่ๆก็เจอเพชรเยี่ยมยอดโอ้ยดวงดีจะจัดขุดมามั่วๆแล้วอยู่ๆก็เขือดหันอ่ะคือตรงนี้หันเลยเว้ยเพราะว่าขี้เกียจขุดต่อแล้วมันจะเจอเพชรอันนี้คือฟุกมากเลยอันนี้แบบไม่ได้ตั้งใจมากๆเลย ดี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  <laughs> ได้เพชรแล้วทุกคนซึ่งแน่นอนว่าเพชรนั้นเราต้องทำเป็น pickaxe มันจะดีไหมผมว่าอาจจะไม่ค่อยคุ้มแต่ผมเก็บไว้ก่อนละกันแล้วมาดูว่าอะไรใช้บ่อยสุดเนี่ยระหว่าง pickaxe กับ ค้อนนะแต่ค้อนนี่ใช้ iron ก็พอมั้งผมว่า แต่ตอนนี้ผมอยากได้ iron มากกว่าค้อนนะฮะเอ้ยมากกว่าเพชรนะฮะแล้วก็ คือมันต้องขุดเอาเองอะมันค่อนข้างจะฟาร์มได้น้อยนะคือถ้าเราเปลี่ยนเป็นลง mod ไอ้นี่น่าจะดีกว่านะ mod ไอ้เนี่ยอะไรวะ mod ต้นแร่อะอันนี้คืออะไรอะขุดมาก่อนละกัน crystal cavern เนี่ยคริสตัล ถ้ำ โอเคถือว่าตอนนี้เรากลับดีกว่าเนี่ยเพราะว่าเราไปทำอย่างอื่นบ้างดีกว่า ทำให้ดูแบบเล็กๆน้อยๆก่อนละกันเนาะได้นี่เดียวนะครับแล้วก็เอา iron กลับขึ้นไปข้างบนเอาเพชรขึ้นมาด้วย อันอื่นทิ้งไว้นี่ก่อนโอเคไป กลับได้ ขวางหูขวางตาขวางทางจริงๆมา อยากตายนะก็มาไม่อยากได้โว้ย ทิ้งไปอุ้ยตกใจกระโดดผิดรู เจ็บเลย <laughs> ลงมาอย่างแรงอ่ะ โอเคมาตอนนี้เราก็ หูฟาร์มมาจะถึงวันหนึ่งแบบถึงอีกคืนหนึ่งเลยนะฮะ เดี๋ยว โดดผิดอยู่นั่นแหละคือมันเป็นหลุมเป็นบ่อตรงนี้ <laughs> แถวนี้แบบเป็นหลุมเป็นบ่อของจริงอ่ะทุกคน ตอนนี้เรา ได้ iron มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับอันนี้เราเผาแอปริคอตสีขาวเรียบร้อยจริงๆเราควรเอาแอปริคอตสีขาวไปปลูกเพิ่มนะไม่ใช่เอามาเผาเพราะตอนนี้ต้นสีขาวมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เนอะแล้วก็เราอยากได้ต้น สีดำสีอะไรด้วยคือถ้าเราทำเป็นสีแดงมันโคตรเปลืองอะทุกคน พูดจริงๆเลยนะแม่งเปลืองจัดอะ คือถ้าทำเป็นสีแดงเนี่ยคือว่ามันจะเปลือง iron มากๆเลยฮะ ฉะนั้น ผมขออนุญาตฟาร์มสีเหลืองกับสีขาวแล้วก็สีดำก่อนนะครับซึ่งตอนนี้สีดำยังไม่เจอ เอาสีเหลืองมาก่อน นี่ตาดีเห็นนะครับสีเหลือง สีเขียวเอาไปครับบอลแลนนี่ไม่แน่ใจครับแต่รู้สึกจะมีบอลสีเขียวอยู่ถ้าจำไม่ผิด อันที่เผาเนี่ยเก็บไว้ก่อนได้นะเพราะว่ายังไงก็ไม่น่าจะได้ใช้ตอนนี้นะเก็บไปเลย เนี่ยอันนี้อันที่เผาแล้วนะฮะ แล้วก็มีสีเหลืองสีเหลืองเอาไปปลูกเพิ่มได้นะเพราะว่า จริงๆต้องใช้อีกเยอะเลยครับเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อย ถึงเวลาเดี๋ยวเราค่อยนี่ครับ ค่อยใช้มันอย่างจริงจังตอนนี้ถือว่าเป็น part ในการเริ่มต้นวางแผน ในการทำไอ้นี่อย่างจริงจังนะครับมูเวล42วะน่าหวดวะ มาหวดกันหน่อยนี่เนี่ยปลาอย่างแม่นนะ double H ไปทีหนึ่งเรียบร้อยครับตายห่า ไม่เอาฮะ นี่สีขาวงอกครับสีขาวงอก สีขาวนี่คือแบบว่าโคตรจำเป็นแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีสีดำฉะนั้นเราต้องออกล่าสีดำในวันนี้ครับอันนี้ถือว่าเป็นคลิปในการสร้างฐานในการในนี่ครับ ทำโปเกบอลในคลิปถัดๆไปแล้วกันเนาะว่าตอนนี้คือมันแบบว่ามันดูไม่เป็นรูปเป็นร่างอ่ะการเอามาทำอย่างนี้ก็น่าจะดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มสีดำก่อนอื่นเดี๋ยวขอไปเก็บของให้เรียบร้อยก่อน อันนี้ iron เราจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคก็เยอะประมาณหนึ่งแล้วเนาะ15 อันก็หาได้15 ลูกแต่เนี่ยไม่ใช่15 ลูกน่าจะได้มากกว่านั้นนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ก็เก็บเพชรด้วย โอเคตอนนี้เราออกตามล่าหา ต้นไม้สีดำดีกว่าแอปริคอตสีดำแอปริคอตสีดำอยู่ไหน ไปเลยครับขับมั่วครับคือตอนนี้อุ๊ย โกดัก โกดักนี่นา วิว48โกดักนี่คือถ้าจับก็อาจจะดีนะแต่ว่าไม่จับแล้วกันเนาะ คือแบบว่ามันดูไก่กาอะไรเกินไปเอาอันนี้ไปกินครับสนาวไม่ตายด้วย ซินเฮดบัตคือมันเป็นโปเกมอนพลังจิตครับ มาครับสนาไปหนึ่งที สนาไปอีกหนึ่งทียังไม่ตายอีก มันตีเราไม่เข้านะเฮดบัตไปเรียบร้อยครับ596เลเวลใครเวลขึ้นครับซินเดอเรสนะครับ ฟูกิโซได้อะไรซินทิซีด User restore is on HP in the amount of HP regain ก็คือรีเลือดนั่นเองครับ Synthesis แล้วเราจะเอา จริงๆคือมันควรจะเอาอันนี้ออกแล้วครับ Sleep Powder ครับไร้สาระนะเอาออกไป โอเคมา ไปครับหาบอลดำต่อเสียเวลามัวแต่แวตตี หาบอลดำต่อถ้าเจอบอลขาวก็เก็บครับเช่นอย่างนี้ครับผมโอเคไป บอลดำบอลดำบอลดำ ติดแล้ววะ อุ้ย <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย shiny เหรอ บอส legendary อ่ะเป็น ไออีวากร่างสองจะเป็นสีทองทอง
Nincada.
เฮ้ยนินกาตะ นินกาตะจะตีกับเราเหรอ นี่เนี่ย ตายไปอีกกลัว เฮ้ย Heal Pulse Healing Pulse which restore the target HP by up to half of its max HP ก็คือ heal เลือดครึ่งหนึ่ง เพราะมันใช้กับตัวเองได้ใช่ไหม heal เลือดครึ่งหนึ่งคือยอนเนี่ยมันไม่ค่อยคุมแบบคือยอนมันต้องหลับ turn ถัดไปมันอาจจะตายหาก่อนได้ ฉะนั้นผมเอาอันนี้ออกแล้วกัน ยอนผมเอายอนออกแล้วกัน ได้หนึ่งบอลดำ ตอนนี้มีทั้งหมด3ลูกแล้วนะฮะ เราขาดอีกแค่2ลูกเท่านั้นเราจบภารกิจของวันนี้ คือเราตั้งเป้าในแต่ละคลิปว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะ ซึ่งวันนี้เราจะฟาร์มของแล้วก็หาแอปพลิคอตสีดำ เฮ้ยตัวนั้นเหมือน หมู่บ้าน NPC ซึ่งก็ไม่น่าเกี่ยวกับเกมนี้เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะลองแวะไปดูนะฮะ เป็นหมู่บ้าน NPC อ๋อไม่ใช่ เป็นไม่นี่เลยหมู่บ้านเลยนะครับ มีโปเกมอนเซ็นเตอร์แน่นอน แต่ว่าอยู่ตรงไหนนี่ดิ หาแบบ คือ ตรงนั้นเนี่ย เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอ๋อเหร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 ออ๋อลืมไปว่าเขาบอกว่าถ้าเจอหมู่บ้าน NPC เนี่ยเฮ้ยอันนี้ ตู้ขายน้ำ <laughs> ให้เปิดกล่องครับ อันนี้อะไรไม่รู้เฉยๆครับ นี่โอ้ยของเกลือว่ะ คือเราเปิดของเจอของจริงแต่ของเกลือหรือว่าเมืองนี้เราเคยมาแล้ววะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนี่โรเซเลีย อันนี้เป็นโรเซเลียร่างสองแล้วก็เป็นแบบว่าโทเทมด้วยนะ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปให้มันเติบโต ตีทีเดียวมันก็ตายแล้ว ผมว่าเมืองนี้ผมมาแล้วว่ะ ช่วยได้ของมันเกลือมากเลย น่าจะใช่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขอดูเงินหน่อย มีตังค์อยู่ 8,000 ไม่กอด เดี๋ยวค่อยมาซื้อนะบอลเก็บไว้ก่อน ฝนตก ตกทำไม รำคาญเสียงฝนตก กินขนมปังเนี่ย เราเดินทางต่อครับ เติมพลังแล้ว หาบอลดำอีก2ลูกเท่านั้น ตัวอะไรไม่รู้ ช่างหัวมัน ไม่ได้สนใจครับ ตอนนี้เราหาบอลดำนะฮะ แล้วก็บอลที่ตกอยู่บนพื้น ซึ่ง ก็ไม่เคยเจอนะ ก็เจอแหละ แต่ว่าเจอน้อยอ่ะ เดี๋ยวขอส่องก่อนดูนี้ ถ้ามี iron อยู่ใกล้ๆจะขุดนะฮะ เราไม่มี pickaxe หินแต่ไม่เป็นไรครับ เรา pickaxe เหล็กเราเหลือเฟือมากตอนนี้ ได้ iron มา3อันก็ยังดีครับแค่แวะนิดหน่อยเอาถ่านมาด้วย ยิงถ่านเยอะแล้วเราค่อยมาเอาทีหลังได้ไม่เป็นไร นี้แร่นี้เฉยๆครับ นี่ไงเจอ iron เพิ่มแล้วนะฮะ คุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่าแก่การแวะครับ เสียเวลานิดหน่อยไม่เป็นไรตรงนี้มืดหน่อยนะทุกคนพอดีทอสหมดโอเคไม่ไปแล้วนะเรากลับไปขี่จักรยานหาแอปริคอตสีดำต่อดีกว่า ไปลุยไหนๆก็มาแล้วอะขุดซะหน่อย คริสตัล ตัวอะไรบินอยู่น่ะพีเจียนมันน่ะ พีจอร์ด บอลเหลืองเฮ้ยบอลเหลืองก็นี่บอลเหลืองก็จำเป็นนะเก็บได้นะไม่เสียหาย คือยังไงมันก็ได้ใช้อ่ะ เราทิ้งอะไรก่อนเดี๋ยว จังหวะนี้ จังหวะนี้เบอร์รี่นี่แหละโอเคครับผมได้บอลเหลืองมาแล้ว ยังไงบอลดำลูกสุดท้ายที่เราตามหาเยี่ยมยอดครับได้เวลากลับบ้านเรา รักรออยู่ครับ กลับบ้านกันสักที187 284นะครับ187กับ284ทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้ อุ๊ย เจอเต่าทองท้าสู้ไม่เอาเวล10เขียนสู้เสียเวลา187ไปทางนี้ก่อนครับ187อันนี้ก็ขึ้นเหมือนกันครับโอเคทางนี้แหละทีนี้คือใช่ ทีนี้คือใช่ ดม284เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้หลังเขาเนี่ยแหละนี่ไงเจอแล้วถูเอ้ย หายากตรงไหนครับผมขับไปไม่ได้ไกลมากหรอกจริงๆแล้วอ่ะมันก็อยู่ละแวกนี้แหละไกลจริงๆเดี๋ยวค่อย part อื่นๆแล้วกันเนาะ มันติดอะไรวะเนี่ย จะบอกว่านาคาเนี่ยก็คือพังพินาศย่อยยับไปเลย <laughs> ทิ้งไว้ก่อน นกนก จักรยานวางไว้ตรงนี้นะฮะเฮ้ยจักรยานบักอีกแล้วอ่ะ นี่วางไว้ตรงนี้ครับจอดตากฝนตากลมตากแดด มา ดึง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  ได้เวลาปลูก สีดำ สีดำลูกละตั้ง 1,200 เราปลูกได้เองก็โอเคนะ ทุกคน คิดเหมือนกันหรือเปล่า ว่าแต่ โซนใหม่ที่เราปลูกมันอยู่ตรงไหนวะ คือหาบ่เจอเด้อ ไอโซนที่พี่เพิ่งแย่งปลูกอะ ตรงนี้เหรอเออตรงนี้แหละ นี่ไงแล้วก็เอาสีดำ สีดำโปรย โอเคได้อยู่อะไรครับอะไรครับจะหาเรื่องเหรอนี่แน่ เดินมันล่อตีล่อใจซะเหลือเกิน มาโอเควันนี้ก็ หาพวก แอปพลิคอตมาปลูกได้สำเร็จแล้วครับสีขาวก็คือมีแล้วสีเหลืองก็มีแล้วแต่สีเหลืองใช้ไม่เยอะมากนะครับฉะนั้นไม่ต้องหามาเยอะมากแค่นี้ก็พอแหละ หลักๆคือสีขาวกับสีดำครับต้องเยอะ สีดำเดี๋ยวต้องรอ part หน้ามันถึงจะงอกออกมานะครับคือวันนี้ เรา craft ให้ดูก่อนละกันเผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ จะได้รู้ว่ามัน craft ยังไงเนาะโอเคมาเดี๋ยวผมไป craft ให้ดูหนึ่งลูกเป็นเอาเป็นโปเกบอลแล้วกันนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะมี อันนี้ โปเกบอลอันนี้นะครับ สีขาวสีแดง จริงนะจริงมันอันนี้มันน่าจะใช้แต่สีแดงหรือเปล่าอ๋อสีขาว สีขาวใช้ไหมวะ สีขาวเนี่ยไม่แน่ใจแต่พื้นล่างมันไม่ใช่สีขาวมันเป็นเหล็กนี่ คือสีขาวเอาไปทำอะไรวะผมลืมละ เป็นว่าช่างมันก่อนครับเราเผาสีแดง2ลูกนะครับ เผาสีแดงไปเลยวันนี้เผา iron ดีกว่าเนาะ iron ออกมา iron เก็บครับเอามาสัก3อันนะเดี๋ยวเราทำให้ดูครับ อันนี้คือเราก็ craft เป็นแนวอย่างนี้ครับมันจะได้ iron disc มานะครับผมแล้วก็ เรารอสีแดงเผาเสร็จก่อน สีแดงจริงน่าจะต้องใช้3ลูกหรือเปล่า เอามาอีกลูกหนึ่ง นี่ครับกูกดเผาแอปเปิลทำไมเนี่ย นี้เก็บเนื้อไปก่อนครับลกลุงลังมากตอนนี้เนื้อเยอะเกินของกินนี่พกเพียงพอแล้ว กินขนมปังก่อน โอเคมาเราเผาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้เรามีปุ่มเรายังไม่มีปุ่มอ่ะครับ เอา ทำไมหินครับปุ่มไม่ได้เดี๋ยวต้องเอาเป็นหินเผาก่อนเดี๋ยวเราลองเอาหินเผา1อัน ดูซิว่าจะได้ไหม ได้แล้วครับหินเผาแล้วก็ลองคราฟดูนี่ไงได้ button แล้วนะครับคือต้องใช้เป็นหินเผานะแสดงว่าเราต้อง คราฟไปเลยแล้วกันเผาไว้เลยแล้วกัน เผาไว้16ลูกก่อนแล้ว โอเค ระหว่างนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับผมอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ แล้วก็แอปพลิคอตนะครับถ้าเราอยาก craft เป็นอะไรก็คือวางสลับสีตามนั้นเลยนะครับผมก็สังเกตจากรูปโปเกบอลถ้าเป็น Ultra Ball ที่มันเป็นแดงเอ้ยเป็นสีดำกับสีเหลืองก็คือดำเหลืองดำนะครับเป็น Great Ball ก็คือฟ้าแดง ฟ้านะครับผมแต่อันนี้เป็น โปเกบอลก็แล้วกันนะครับผมเป็นสีแดงนะครับแล้วหาโปเกบอลให้ดูคร่าวๆนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยเรามาที่ไอ้ตรงนี้ครับผม เห็นไอ้แท่งเหล็กนี่ไหมครับเราก็เพียงแค่ หยิบค้อนออกมาครับหยิบค้อนออกมาแล้วก็เอานี้ไปวางครับผมเป้งหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวเป้งหนึ่งแล้วก็ตีครับ นี่ คลิกซ้ายไปเรื่อยครับ มันค่อนข้างนานหน่อยฮะ นานแบบนานจริงอะ่ะ คือถ้าเราทำเครื่องได้มันจะไวกว่านี้เยอะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเราเจอตัวที่ drop slime ball เดี๋ยวเราจะฟาร์มจากตัวนั้นเอานะครับ นี่ครับเราจะได้เป็นนี่มาครับโปเกบอลลิตเนี่ยครับผมแล้วก็ craft ไปหนึ่งลูกให้ดูแล้วกันนี่เราก็เอา iron disc ที่ได้จากการ craft เหล็กนะครับ เอาเหล็กมา craft เนี่ย ก็มาวางแล้วก็กดคลิกซ้ายตีเหมือนเดิมครับ ตีจนกว่ามันจะเด้งไอ้ เปรตเมียด เนี่ยเราก็ตีไปเรื่อยๆเลย นานมากเลยนะจริงๆถ้า craft เป็นค้อนเหล็กน่าจะไวนะ เพราะผมเอาเพชรมา craft เป็นเหล็กดีเอ้เป็นค้อนดิ มันใช้ทั้งหมด5เรามีเพชร5พอดีนะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ถ้าเราไม่คิดว่าจะเอาไปทำเป็น pickaxe ได้อยู่นะ เพชรอะ เราลองไหม เอาเลยละกันอย่าไปเสียเวลาครับ เพชรไม่ตายก็หาใหม่ได้มา craft ครับ craft ไปเลยครับค้อนเพชร เนี่ยลองดูขออีกรอบหนึ่งนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอุ้ยเร็ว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 อยู่เร็วอยู่ ขัดลาบ อ๋อตัว S เบอร์เมื่อกี้เวลขึ้นนะนี่ครับค่อนข้างเร็วเลยนะ เนี่ย ตีโชว์เลยแต่ว่ามันก็พังเร็วเหมือนกันนะทุกคนเห็นไหม แค่อันเดียวคือมันพังแล้วอะ่ะ คือแบบว่าค่า status มันลดลงแล้วเนี่ยเห็นปะ นิดนึงอะ่ะ ช่างมันนะเราใช้อันเหล็กไปก่อนโอเคเมื่อเราตี ไอ้นี่เรียบร้อยครับโปเกบอล disc โปเกบอล disc กับ iron disc เนี่ยเราตีมาเป็นโปเกบอลลิดกับ iron base เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราแค่เอามา craft ครับเอามา craft ในนี้เลย เนี่ยวางเป็นแบบประกอบร่างแบบโง่ๆอย่างนี้เลยครับนี่ครับได้โปเกบอลแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้ นะครับผมได้โปเกบอลมาหนึ่งลูกเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ยากเลยใช่ไหม สำหรับใครที่เพิ่งหัดเล่นก็เอามาสอนประมาณนี้เดี๋ยวไว้ถ้าผมตี slime ได้เดี๋ยวมา สอนทำไอ้นี่ครับเครื่อง ไอ้เนี่ยเครื่องตีบอลอ่ะเนี่ยตีไอ้แผ่นเหล็กเนี่ยแบบรวดเร็วอ่ะเราไม่ต้องมานั่งตีเองอ่ะเดี๋ยวจะมาสอนทีหลังนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ตีมือไปก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีอุปกรณ์นะ <laughs> โอเควันนี้ก็ถือว่าทำ ภารกิจสำเร็จนะครับผมกับการ craft โปเกบอลให้ดูนะครับผมแล้วก็ ไปหา Ultra Ball นะครับไปไม่ใช่ไปหาส่วนผสม Ultra Ball ก็คือเนี่ยต้นสีดำแบบเริ่มงอกแล้วนะโอเควันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย